สวัสดีค่ะ เอาใหม่ เมื่อกี้เท้าเด็กไปโดนปุ่ม สวัสดีครับ คอหนูหายไปไหนครับ <laughs> สวัสดีครับ มาช่วยแม่เลี้ยงเด็กหน่อยครับ ตาแม่จะไม่ไหวแล้วครับ แต่เด็กไม่ยอมนอนครับ เด็กไม่ยอมนอนครับ <laughs> เด็กตื่นมันแต่7 โมงแล้ว ยังไม่ยอมหลับเลยอะ ตื่นมาส่งพี่เบนไปโรงเรียนก็ยังไม่ยอมหลับเลยอะ แม่ง่วงอะนะ อ่ะคุยคุยยิ้มยิ้มเร็ว ยิ้มทักทายก่อน นี่ ว่าไงครับ จุ๊งจุ๊ง สวัสดีค่ะป้าเพน สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูค่ะ อายอายายายาอ่ะยิ้มทำไมอ่ะยิ้มยิ้ม จะให้เดิน จะให้อุ้มเดินอย่างเดียวเลยอะแม่เดินไม่ไหวแล้วนะ แม่เดินไม่ไหวแล้วนะ จุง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 จะเดินแล้วหนูจะเดินแล้ว อู้อู้จะไปไหนหนูจะไปไหน หนูจะไปไหนอะ ดุกดิกอะ <laughs> อ่ะดู ยันขาไม่หยุด ดูดูไม่อะ ทำไมหนูจะไปไหนบอกแม่ดิ ไอ้ถึงไอ้ถึงไอ้ถึง <laughs> จะไปไหนจะวิ่งไง หนูจะวิ่ง หนูจะวิ่ง อ่ะ อ่ะ มองกล้องด้วย มองกล้องด้วย โอ้ทำไมอะลูก ตอนนี้แม่นมไปธุระค่ะ แม่นมจุ๋มไปธุระ นะคะ อาจูอายะ สวัสดีค่ะดูสภาพ อ่ะ อ่ะใครก็ได้ มารับเด็กไปหน่อย ทุลักทุเลมาก อ่ะ จะให้อุ้มเดินตลอด ใครก็จะอุ้มไหวอะฮะพ่อคุณ ทำไมอะ จะให้อุ้มเดิน น้องชื่อ BM ค่ะ เนี่ยงองแงแล้วเห็นไหม เอะอ่ะไปไปไปเดิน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 อ่ะเดินเดินเดิน อ่ะเดินเดินเดิน เอออ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะไปไปไป อืมอืม อืม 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 อ้วน มาช่วยเลี้ยงหน่อย อ้วงอ้วงเออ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 ให้เดิน ให้อุ้มเดิน ฉีดน้ำยาก่อนฉีดน้ำยาก่อน ฉีดน้ำยาก่อน อ่ะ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  อืมอืม อ่ะอืม อืมแค่เนี้ย เร็วไม่ยิ้มอ่ะยิ้มเหมือนเมื่อเช้าก่อนเร็ว เร็ว รับแขกหน่อยสิ คอหายไปแล้ว คอหนูหายไปแล้ว คอหนูหายไปแล้ว <laughs> มาช่วยเลี้ยงหน่อย ไม่ยอมหลับเลย ให้เดิน ให้เดิน ใครก็จะอุ้มเดินไหวอะไม่เบาวะเนี่ย หนูน่าตั้ง6 โลเลยนะ ไม่อุ้มไม่ไหวแล้วนะ ประมาณ6 โลแล้วค่ะ อ่ะน่ะเห็นไหมนั่งก็ไม่ได้ อ่ะไม่นั่งก็ได้อ่ะยืน ยืน อ่ะยิ้มก่อนเร็ว ยิ้มเดี๋ยวนี้ <laughs> นี่ยิ้มเหมือนเนี่ย นี่ยิ้มใช่ไหมเออ โอ้สรุปยิ้มจะยิ้มหรือจะร้อง หนูจะยิ้มหรือหนูจะร้อง สรุปว่าหนูจะยิ้มหรือหนูจะร้อง เอาไง เอาไงดี เอาไงดี เอาไงดีครับ เอาไงดีครับ ถึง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 ยิ้ม ดึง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  ดึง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  ดึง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 อ่ะเรียนน้ำลายอีก อย่าดิ้นแรงสิลูก <coughs> อย่าดิ้นแรง ไม่เบานะตึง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  ยิ้มก่อนเร็ว เห็นไหมเนี่ย แฟนคลับมาดูเต็มเลย ยิ้มก่อนตึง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  เปลี่ยนมือมั่งไม่ไหวลูก จึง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  จึง จึง จึงจึงจึง นั่งมั่งลูก อ่ะยิ้มเดี๋ยว ยิ้มเหรอหนึ่ง สองจึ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 ง จึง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  จึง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  จึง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  อ่ะ ยิ้มก่อนเร็ว สวัสดีนะป้าหลับ ป้าหลับเดี๋ยวป้าต้องขับรถไปงานไง เดี๋ยวแม่ไปหลับบนรถเอานะ มาขี่ป่ะ อืม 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 อะจุงจุงจุง อะจุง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  อ่ะยิ้มเร็วยิ้มก่อนยิ้มแบบเมื่อกี้ก่อน อ่ะ ยิ้มแบบเมื่อกี้ก่อน อ่ะยิ้มแบบเมื่อกี้อ่ะ หนึ่ง สองจึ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 ง จึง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  ยิ้มอย่างเร็วเร็วชี่คนมาดูเยอะเลยเนี่ย เอาเยอะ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 วะ จึง บีเอ็มคอปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะยิ้มหน่อย บีเอ็มครับ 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 เหมือนแม่พูดอยู่คนเดียวนะ เหมือนแม่พูดอยู่คนเดียวเนี่ย อ่ะยิ้มอ่ะดึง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  อ่ะดึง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  โอ้ย ไม่เอาดิ เนี่ย อืม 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 เนี่ย โอ้ยนั่งก็ไม่ได้นะ นั่งก็ไม่ได้นะ ใครมาช่วยอุ้มหน่อย ใครมาช่วยอุ้มเด็กหน่อย นี่เด็กงอแงนะ ยิ้มอย่างเดียวยิ้มรับแขกก่อนจี ยิ้มแบบเมื่อเช้าอะแบบที่หนูยิ้มให้แม่อะ ยิ้มไงเดี๋ยว <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ยอมนอน ไม่ยอมนอนแม่ก็ไม่นอน หนูตื่นมาหลายชั่วโมงแล้วนะ สวัสดีค่ะวันนี้เล่นนครปฐมกำแพงแสนนะคะ สวัสดีพี่น้อง อ่ะร้องเพลงไปแม่ร้องเพลงให้ฟังไปแม่กล่อมไหม กล่อมไหม กล่อมไหมกล่อมไหม เอาหัวเหม่ง เอาหัวเหม่งคอไม่มีแล้ว เอาหัวเหม่งคอไม่มีแล้ว6 โลแล้วค่ะ <laughs> เออเออเออ บีเอ็มคอปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่พับแล้วตอนเนี้ย อ่ะเต้นจึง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  จึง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 ดูดิ้นดิ้นจึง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 จะเต้นอ่ะ ดูยันขาแล้วเนี่ย ไปยืนอย่างเดียวเลยตอนนี้ครับตอนนี้หนูจะยืนอย่างเดียวเลยครับ แม่อุ้มไม่ไหวแล้ว แม่อุ้มไม่ไหวแล้ว <laughs> เอออ่ะคุย หนูไม่ยอมนอนใช่ไหม เออ อืม อืม เออ จะไปไหน โอ้ผู้หญิงสักคนจะไหวไหมคะเนี่ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยถึงถึงอ่ะเต้นมาถึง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  อุ้มไม่ไหวแล้วครับ อ่ะยิ้มเร็ว เร็วสิ อะไร ทำไมอ่ะหนูจะไปไหนอ่ะเดินอ่ะเดิน เดิน ถูก งอแง โอ้ไม่งอแงสิ ไม่งอแงสิ เอ เขาต้องกล่อมกลางคืนใช่ไหมแต่แม่กล่อมกลางวัน สวัสดีค่ะวันนี้มีงานที่กำแพงแสนค่ะ นครปฐมนะคะ <laughs> ไปดูกันนะ อ่ะ ให้เดินไปไหนอ่ะแม่เดินไม่ไหวแล้ว ฟิวโยนไปเลย โยนทิ้งไปเลยฟิวโยนทิ้งไปเลย ผู้หญิงสักคนโอจะไหวไหมเนี่ย สองพนอนี้จะไหวไหมเนี่ย หัวเมง หัวเมงของแม่ กินนมไปแล้วค่ะเพิ่งกินมาเมื่อกี้เนี่ย เพิ่งกินเมื่อกี้เนี่ย พี่เบนซ์ไปโรงเรียน บีเอ็มดื้อ แม่ตีเลยนะ ตีเลยดีไหม โอเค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  โอเคยืนก็ได้ ยืนก็ได้ ไปไป ให้แม่นั่งก่อน ดูจะยืน บีเอ็ม บีเอ็ม <laughs> อ่ะส่งเสียง โอ้อ่ะโอเคโอเคโอเคอ่ะอ่ะ อ่ะมาดูนั่งก็ไม่ได้ นั่งก็ไม่ได้ <laughs> โอเคค่ะ มาทักทายแค่นี้ มีเด็กงอแงโอเคไปแล้วไปแล้ว